มีวิศวะอยู่นี่ป่ะ
ท่านรองศาสตราจารย์สุภัทราโกศยกานนท์นะคะ ดิฉันในนามกองบริหารงานบุคคล ผู้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมสุขภาพบุคลากร สร้างจิตสดใส ร่างกายแข็งแรง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงค่ะ ที่ท่านรองอธิการบดีได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้นะคะ
แต่อย่างไรก็ดีก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยตั้งแต่เห็นโครงการนะคะ เพราะว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเราเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องของบุคลากรเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรารู้ว่าบุคลากรเนี่ยเป็น สิ่งเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่จะขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยให้เจริญก้าวหน้าไป ก็มั่นใจได้เลยนะคะฟังจากที่ท่านผอ.กล่าวรายงานดูหลักสูตรแล้วก็มั่นใจว่ากลับไปทุกคนจะต้องมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งทางร่างกายและก็จิตใจและนะคะจากประสบการณ์ที่ไปร่วมมือกับต่างประเทศหลาย
ครับพร้อมไหมครับ หนึ่งสอง
ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับนะคะ ท่านคณะผู้บริหารนะคะ ท่านคณะอาจารย์ แล้วก็ท่านคณะเจ้าหน้าที่นะคะ จากมหาวิทยาลัยนะคะ เทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ ที่วันนี้นะคะทุกท่านนะคะจะมาเข้าร่วมนะคะในโครงการส่งเสริมสุขภาพบุคลากรนะคะ สร้างจิตสดใสร่างกายแข็งแรงนะคะ
และท่านเจ้าหน้าที่จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ วันนี้นะคะดีใจนะคะที่ทุกท่านมาดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ ทุกท่านเคยดูแล ร่างกายของท่านดีไหมคะ แล้วเคยดูแลจิตใจหรือเปล่า ตั้งแต่เป็นเด็กจำความได้ ลดระดับของอกลง แล้วหุบไหล่กดลงค่ะ ทำได้ไหมคะ คราวนี้หายใจเข้าหนึ่งครั้งขยายทั้งสามส่วนเลยนะคะหายใจเข้ายกไหล่ ขยายอกท้องขยายสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบข้างลำตัวได้อย่างสบายๆนะคะ อ่า แล้วทุกท่านเอามือวางบนท้องตัวเอง หายใจค่ะขายกขึ้นมาหนึ่งคืบ เกร็งไว้ค่ะเกร็งไว้เกร็งไว้เราจะนอนท่านี้กันยี่สิบนาที เป็นฝีตา จม
ผ่อนคลาย แก้ม ใบหูทั้งสองข้างผ่อนคลาย
จำความร้อนที่เกิดขึ้นนะคะอันนี้หยุดนะคะ ที่กลางฝ่ามือเดี๋ยวนี้ร้อนจีขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ชุมพรเขตอุดมศักดิ์ถูกไหมครับมาก่อน
ปี สองพันสองศูนย์
สองพันห้าร้อยยี่สิบ
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบมีใคร ยังไม่เกิดไหมครับ อาจารย์อาจารย์ดูบรรดาที่ยืนนั่งอยู่นี่นะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยว่า
วันที่อาจารย์รับราชการที่
ค่ะ โดย concept นะคะอย่างที่ท่านบัวพัฒน์พูดและก็ที่ท่านรองศาสตราจารย์สุภัทราพูดนะคะมหาวิทยาลัยเราไม่เคยมีการจัดงานแบบนี้เลยนะคะการจัดงานสำหรับผู้ที่เกษียณเนี่ยก็จะจัดเป็นของมหาวิทยาลัยที่จะมีการแจกโล่นะคะแล้วก็มีการบรรยายที่เป็นประโยชน์ ต่อบุคลากรของมหาวิทยาลัยรวมทั้งผู้ที่เกษียณด้วยค่ะ
ท่านผู้บริหารก็พูดไป นั่นแหละเหมือนกัน แล้วก็ความต่างที่มันเหมือนกัน
เอางี้อาจารย์มาอยู่ที่สิ่งทอ ช่วงรับราชการครั้งแรกเลยอาจารย์มาอยู่ที่นี่เลยครับ
เอาเอาตั้งแต่กำเนิดเลยไหมล่ะ
ตอนรับราชการเลยดีกว่า
รับราชการนะ
ครับเดี๋ยวคืนนี้ไม่จบ
ปีสองศูนย์พร้อมกับท่านบัวพัฒน์
พร้อมมาพร้อมกันครับในปี
แล้วก็เกษียณก็พร้อมกัน
ครับ
แต่ว่าถ้าอยู่จริงๆแล้วผมอยู่ที่นี่มาสี่สี่ปี
สี่สิบสี่ปีนะฮะ
ปีหนึ่งสามเข้ามาเรียนที่นี่เลย
อ๋อเป็นนักศึกษาก่อนครับอาจารย์มาศึกษาในสาขาอะไรครับตอนนั้น
ช่างตัดเสื้อ
อาจารย์ตัดอาจารย์ตัดเสื้อเป็นไหมครับถามจริงตอนนี้เป็นนะ อาจารย์มาอยู่ผู้ศาสตร์อุตสาหกรรมตั้งแต่ต้นเลยไหมครับ
เออผมเปิด ตั้งแต่ปีสามสามเก้าจริงๆอยู่ตั้งแต่สอง สองสอง
เมื่อกี้มีท่านหนึ่งไปสองหกแล้วนะครับของอาจารย์
สองสอง
สองสองนะครับก็มาอยู่ที่ราชมงคล
ตั้งแต่อธิการคนแรก
ธรรมนูญ
คนแรกนะ
คนแรกเลย
สว่า ไล่มา
ทำทันกันไหมครับ บางคนที่ทำหน้าตาบ้องแบ๊วเลยครับนึกไม่ออกเลยนะสว่าง
เราหายใจได้เยอะได้ลึก เราจะหายใจอย่างนี้นะคะ ในที่ที่อากาศดีๆเนี่ยได้ง่าย แต่พอเราไปอยู่ในที่ที่อากาศ มีมลพิษเยอะเนี่ยเราจะหายใจแบบนี้ไม่ได้ ร่างกายของเราจะปิด นะคะเราจะหายใจได้นิดเดียว ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นศูนย์พลังความร้อนของร่างกายนะมณีปุระจักระนะจักระที่สามของโยคะ มันเป็นศูนย์ที่ควบคุมความร้อนในร่างกายเมื่อเรา ขยับนะคะหรือว่ากระตุ้นมณีปุระจักระนี้นะคะหายใจเข้าลึกๆยกไหล่ขยายอกท้องขยาย หายใจออกยาวๆ ยกท้องของ กล้ามเนื้อคอและหลัง หายใจเข้าเงยศีรษะขึ้น กล้ามเนื้อคอและหลังยกครึ่งตัวขึ้นมาพร้อมกับฝ่ามือนะคะไม่ใช้แขน แล้วเอาส้นเท้าชิดกัน กันนะคะแล้วเอาส้นเท้าชิดกันให้รู้สึกตึงที่กลางหลังเยอะๆเงยหน้ามองในท้องฟ้ากลั้นหายใจค่ะนับหนึ่งสองสาม
ยิ้มเลยครับหนึ่งสองสาม
ถ้าดึงออกได้นะดึงออกได้โคตรเก่ง
เลยดีกว่านะคะกฎกติกามารยาทในการอยู่ร่วมกันค่ะสามข้อนะคะก็คือข้อหนึ่ง ขอให้ท่านอยู่ในท่านั่งให้สบายที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเป็นร่องๆเป็นการกระตุ้นนะคะเหมือนการเป็นนวดกระตุ้นทั่วกันแต่เป็นการระบายน้ำเหลืองที่อยู่ที่หนังศีรษะเลยค่ะแล้วก็ลงมือ ให้คิดเสมือนอย่างนี้เลยค่ะให้คิดเสมือนว่าเป็นหัว พอบอก action ปั๊บฉันก็จะเริ่มนับแล้วนะคะให้ท่านกรุณานะคะด้วยใจเป็นธรรม เอาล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 า เห็นไหมคะง่ายมากเลยค่ะร้องเพลงเพื่อเก้าเก้าหยุด สลับก็สลับกันได้นะคะสลับกันบีบตะบัวได้นะคะ
แล้วเวลาที่เรากดอย่างนี้นะคะพวกแก้ไหล่ติดเมื่อยในหัวไหล่แขนเลยนะคะทีนี้คราวนี้นั่งให้สบายๆนะคะกระจายได้นะคะ เราจะมากดจุดนวดตัวเองลองแบ่งแรงออกเป็นสามระดับค่ะ นะคะระดับแรกสามสิบคิดว่าเจ็ดสิบแค่ไหนบีบลงไปเลยค่ะครั้งหนึ่งและดูเพื่อนว่าเป็นอย่างไรนะคะเออนะสุดยอดใจขึ้น ส่งน้ำเลี้ยงขึ้นสมองนะคะ บริเวณนิ้วโป้งของเรานะคะจะหลดไว้ที่ สุขภาพดีปรีดาหัวเราะได้ทุกเวลานี่คือยาแก้สะ ยกมือ หนึ่งสองหนึ่งสองสามขอให้ดังๆหนึ่งสองสาม นี่ต้องแบบนี้นะคะ คราวนี้เตะข้างหลังสิคะลองเตะข้างหลัง กระโดดไปค่ะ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  ให้ไวหน่อยให้ไวหน่อยเร็วเร็วเร็ว และเป่าออก ทำได้ไหมคะรอบที่สามหายใจเข้าลึก นะคะเป่าออกทำลมหายใจเข้าและออกของเราให้สดชื่นเป็นดอกไม้นะคะ
จิตใจสบาย ลีลาท่าทางมันจะเป็นไปเอง กระบวนท่า การหายใจ และจิตที่มีสมาธิสามอย่างประกอบกัน สอง สาม สี่ ห้า หก พอตอนห้าหกเนี่ยย่อ เอาใหม่ทียี่สิบสอง สอง สาม สี่ ห้า หก ยี่สิบสาม กลูโคสน้ำตาลไขมันคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์ เอช ดี แอล ต่างแขนขึ้นสุดๆ ทิ้งลำตัวไปทางขวา แยก ยื่นมือซ้ายออกไปเหมือนเส้นขอบฟ้ากับผืนดิน หายใจออก หายใจเข้า ออก
ค่ะต้องขอขอบพระคุณท่าน อาจารย์ถาวรชนะภัยมากๆเลยนะคะที่มาสอนวิชาจี้กงให้กับพวกเราสารภาพเลยว่านี่อยู่มาหกสิบปียังไม่เคยทราบศาสตร์นี้เลยนะคะใช่ค่ะเรียนแต่โยคะค่ะ
นั่นเลยครับ โอ้ นี่คือศาสตร์อันลึกลับ
ค่ะเพราะฉะนั้นคิดว่าน้องๆที่อายุน้อยๆโชคดีมากเลยนะคะที่ได้รู้เร็วก็จะได้เอาความรู้ไปใช้เพื่อที่จะเพิ่มพลังให้กับชีวิตนะคะแล้วก็ ในโอกาสนี้มหาวิทยาลัยก็มีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ
ขอบคุณนะครับ